คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและให้ความรู้ ไม่ใช่การส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชม
Sitting, I stare, live on a wing and a prayer. Swear like my vision impaired.
ทุกคนมาเล่นกันนะครับสำหรับเกมทายไพ่บาคาร่านะครับเป็นกิจกรรมในกลุ่ม DPM หนึ่งหกแปด ของผมเนาะอ่ะวันนี้ต้องบอกว่าสมาชิกเยอะมากนะครับนี่สมาชิกเยอะมากนะครับแล้วการเล่นครั้งนี้จะเป็นการเล่นครั้งที่แปดละนะสะสมแต้มสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับครบสิ้นเดือนนะใครที่ผลงานดีที่สุดเป็น เอ็ม วี พี เป็นเซียนบาคาร่าของ DPM หนึ่งหกแปด นะครับก็จะได้ หนึ่งพัน เลยนะครับเป็นรางวัลใหญ่นะประจำเดือนนะครับอ่ะตอนนี้นะก็หลายๆคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับนี่วันนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า คนมาลงชื่อกับผมไว้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นสนุกแน่ครับวันนี้โอเคเรามาเล่นที่ เอส เอ Gaming ห้อง อี ศูนย์ สี่ ครับอ่ะเดี๋ยวดูวิธีเล่นนะทุกคนใครที่ดูคลิปอยู่นี่ผมก็จะบอกนะครับว่าให้เตรียมตัวมีเวลาเขาดาวสามสิบวินาทีในการตอบแต่ละครั้งนะครับเลือกตอบแค่ A หรือ B เท่านั้นที่เหลือเดี๋ยวผมจะเช็คเองครับแล้วเดี๋ยวผมจะแคปหน้าไพ่ผมจะแคปหน้าไพ่ให้กับทุกคนได้ดูด้วยนะครับอ่าแคปเข้าไพ่ตรงเนี้ยกราฟหลักเนี่ยจะได้เลือกว่าจะตอบฝั่งไหนอ่ะออกแดงมาตาแรกแดงแปดแต้มโอเคตอบมาอ่ะมาลุ้นดูกันครับนี่ฮะแล้วก็เนี่ยเพื่อนๆที่ลงชื่อไว้นะครับหรือว่าทำถูกขั้นตอนของผมก็คือต้องมียอดฝากประจำวันอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยก็มาลงชื่อไว้ว่าจะเล่นอ่ะผมก็จะเปิดให้เล่นหมดเลยเนี่ยง่ายๆครับแล้วเดี๋ยวจบรอบนึงปุ๊บเนี่ยได้คำตอบเดี๋ยวผมก็ไปเก็บเป็นคะแนนนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยสิบรอบอ่ะมาเดี๋ยวดูกันใครจะเข้านะครับเกมแรกจะออกอะไรโอ้ยน้ำเงินแปดแต้มเข้า P แน่นอนครับ พีชนะนะทีนี้ผมก็จะไปไล่เก็บก่อนอ่ะแต้มแรกพี่เบสโอเค พีชนะนะครับนิลินแล้วก็ยิ้มหวานแก้วอ่าพี่ยศนะครับแล้วก็มีพี่เราแล้วก็พี่เท่นะครับตอบที่ตอบ P เข้ามาเนี่ยก็จะเล่นแบบนี้ง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวรอบต่อไปรอบที่สอง เตรียมตัว ผมจะพิมพ์บอกไว้ก่อน เขาจะได้รู้ตัว แล้วเดี๋ยวรอเขาไพ่มันออก อ่ะ เป็นตัดเข้าน้ำเงินเนี่ย หนึ่งตัดสองโอเค เนี่ย ผมก็ส่งให้เขาตอบ ตอบมาเลยนี่ครับ ง่ายๆครับ มีเวลา สามสิบ วินาทีได้คิดได้ดูเขาไพ่ว่าตอนนี้เขาไพ่มันเป็นอะไร มันเป็นสองตัดหนึ่ง สองตัดหนึ่ง สองตัดหนึ่ง เห็นไหม เนี่ย ถ้าเป็นคนเล่นเนี่ยอาจจะเชียร์ไปเป็น banker ซะเยอะนะ ดูน้ำหนักดิ มา banker เยอะหรือเปล่า เออบางคนก็เชื่อว่าอาจจะไหลไป P บางคนก็เชื่อว่า เนี่ยเข้า banker เยอะอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอเปิดหน้าไพ่ครับ แคปรอเลย ใครจะชนะ น้ำเงินห้าแต้ม อุ้ย แดงไม่มีแต้มครับ น้ำเงินเพิ่มเป็นเจ็ด แดงเป็นสี่ โอ้โห ออกน้ำเงิน โอ้ย ใครตอบพีเนี่ย ชนะครับตอนนี้ เออเว้ย แหม เขาไพ่เปลี่ยน อ่ะ พี่เราเข้าไป ตอบ P พี่บอย ตอบ P ชนะนะครับ นิลินตอบ P ชนะ แล้วก็ใครอีก ยิ้มหวานตอบ P ชนะเหมือนกัน เห็นไหม <laughs> โอ้โห ไหลไปแดงกันเยอะไง ตานี้นะทำให้ P นี่ถูกนิดเดียวเอง โอเค รอบสามเตรียมตัว ผมก็จะมีเวลาก็คือเล่นเกมหนึ่งแล้วก็พักเกมหนึ่งไอไอเกมที่พัก สามสิบ วินาทีก็จะไปเช็ค เช็คผล อ่าผลคะแนนของรอบที่เล่นนั่นแหละครับโอ้ไหลน้ำเงินแล้วเนี่ย เนี่ยไหลไปน้ำเงินแล้วสี่ตัวละ มาต่อมาเลยดูว่าครบหรือยัง ยังมีเวลาเนี่ยเหลืออีกสิบวินาที บางคนอาจจะรอดูทิศทางนะว่าเพื่อนๆตอบอะไรกันมาเยอะบ้าง อาจจะมีตามๆกันก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ทริคของแต่ละคนนะครับ อ่ะ หมดเวลาตอบละลุ้นลุ้นคำตอบกัน โอ้ยเข้าแบงเกอร์ครับสีแดงชนะครับตอนนี้ อ่ะแดงชนะเดี๋ยวไปเก็บสถิติก่อนรอบที่สาม แดงเนี่ย มีแก้วอ่ะเข้ามาชนะเกมนี้ พี่เราเฮ้ยพี่เรามาแรงว่ะชนะสามเกมติดละ ไปปลายพี่ปลาย เออเพิ่งได้เพิ่งได้ชนะ พี่หนุ่มก็น่าจะเหมือนกันนะเนี่ยเออเข้าเกมที่สาม เหลือใครอีกยิ้มหวานอุ้ยสามเกมติดเหมือนกัน พี่ยศ อ่า โอเค ตอนนี้เล่นไปแล้วสามรอบนะครับอ่ะต่อไปรอบที่สี่ รอบที่สี่มาลุ้นกัน โอ้โหน้ำเงินแปดเข้า เออจะไปแบบ สลับหรือเปล่า เออจะไปแบบสลับหรือเปล่าจะเป็นตัดเข้าแดงหรือเปล่าตานี้ มาตอบกันครับลุ้นกันเลย ดูดิคำนวณด้วยสายตาเนี่ย เนี่ย ห้าคนแรกนี่มา B หมดเลย ส่วนใหญ่น่าจะ B นะส่วนใหญ่น่าจะ B เดี๋ยวดูครับว่าจะ เออ พระป่าคว่ำหรือเปล่าตานี้ มาหมดเวลาแล้ว รอดูคำตอบครับ เปิดออกมา ใบแรก แต้มต่ำทั้งคู่นะ โห น้ำเงินไปเจ็ด แดงสามเอ้ามาเจ็ดเท่าอีก โอ้โหแบบนี้เดี๋ยวตอบใหม่นะฮะ ไม่เป็นไร ตอบใหม่ครับตานี้ รอบที่สี่ ออกเสมอไม่มีผลครับเล่นใหม่ เนี่ยบางคนก็มองว่าถ้ามันเสมอเนี่ยอาจจะ ไหลตามตัวเดิมก็ได้เนาะ โอ้แต่ตานี้มองยากเหมือนกันนะครับมองยากเหมือนกัน อ่ะก็แล้วแต่ ดวงใครดวงมันแล้วล่ะ ลุ้นดู รอดูคำตอบครับ โอ้ยเข้าแดง เข้าแดงเข้าแดง แปดแต้มครับชนะไปเลย อ่ะเดี๋ยวไปเก็บผลก่อนรอบที่สี่ B ชนะนะ B ชนะอ่ะพี่บาโอ้โหพี่บาเพิ่งชนะเกมแรก แก้วโอ้ชนะสามเกมแล้ว พี่เสก พี่เสกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ชนะเกมแรกเหมือนกัน แล้วก็พี่ดีด โห นี่ก็ชนะเกมแรก พี่หนุ่มอ่า พี่บอย แล้วก็มีพี่ภูเนาะ อ่ะพี่เท่อีกคนหนึ่ง โอ้โห ก็ พวกที่ยังไม่ได้แบบชนะเกมแรกนี่ก็หลายคนครับตานี้ อ่ะต่อไปรอบที่ห้านะครับเดี๋ยว เล่นเสร็จรอบนี้เดี๋ยวเราจะแคปให้ดูด้วย อ่ะน้ำเงินชนะไป โอเค ต่อมันเลยครับ มีเวลาสามสิบวินาทีในการตอบ ดูดิ รอบนี้นี่น่าจะเทไป B เยอะนะอาจจะออกสลับนะอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกที่คิดว่าจะตัดเข้า P ก็หลายคนนะครับ อย่างที่บอกครับแล้วแต่ทริคของใครของมันนะครับแล้วแต่ชอบบางคนก็เสี่ยงดวง บางคนก็อาจจะดูเขาไพ่เป็น ผมก็จะแคปเขาไพ่ให้ดูก่อนอะไรอย่างนี้ ลุ้นคำตอบกันนะครับ อ้าวเป็นน้ำเงินฮะแปดแต้มครับ P ชนะไปเลยอ่ะเดี๋ยวไปเช็คก่อน P ชนะใครตอบ P บ้าง อ่ะแก้วตอบ P หนึ่งคน นิลินตอบ P ยิ้มหวานตอบ P ยศตอบ P นะครับ แล้วก็ พี่เราตอบ P โอ้โหตอบ ห้าคนเองนะที่ตอบถูก อ่ะเดี๋ยวผมแคปให้ดูก่อนครึ่งทาง ห้าตา หนทางยังเหลืออีกห้าตานะครับ ยังมีโอกาสกันทุกคนนะ ดูจาก ดูจากภาพรวมตรงนี้เนาะ อ่ะมารอบหกไปกันต่อเลย ตอบมาเลยครับ สามสิบวินาที นี่พี่จอร์จเพิ่งมาตอบปะเนี่ย หรือว่ามายังไม่ถูกเพิ่งเห็น เออเพิ่งมาจริงๆด้วย เข้ามาได้ครับคนที่มีชื่อนะที่ผมแท็กไปนะครับก็คือเขามายืนยันบางคนอาจจะ ยืนยันไว้ก่อนเพราะยังไงก็มียอดฝากเล่นประจำวันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาช่วงเล่นเกมจริงๆก็อาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้หมด เราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะแอดไลน์มาเลย ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปละ มีทั้งแบบนำเล่นนะครับมีเทคนิคแนะนำบาคาร่านะครับแนะนำเกม แล้วก็การเล่นเกมเล่นกิจกรรมในกลุ่มเนี่ยเรา มีเพียบฮะ โอ้โหพีเข้าครับ เก้าหลัง เก้ามาเก้ามา ใครที่ตอบพีบ้างมีใครบ้างนะโอ้พี่เราเฮ้ยพี่เราวันนี้มาแรงนะเนี่ย พี่จอร์ดโอ้พี่จอร์ดเข้ามาปุ๊บก็ถูกเลย แล้วก็ปาย อ่าถูกเหมือนกัน แก้วก็ถูกนะครับนิลินก็ถูก ที่ตอบพี พี่ภู ผีเท่ ถูกเหมือนกัน พี่ยศโอ้โหถูกเหมือนกันครับพี่เสกโอ้รอบนี้ถูกกันเยอะนะครับเนี่ยแหมตอบพีกันเยอะเลยอ่ะ อ่าโอเครอบเจ็ดมาเดี๋ยวไม่ทัน รีบแคปก่อน อุ้ยออกแดง อ่าตอบมาเลยครับ เวลาสามสิบวินาทีครับ ช้าๆก็ได้นะครับวิเคราะห์เขาไพ่ก่อน หรือจะลอกการบ้านเพื่อนก็ได้ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ทริคนะครับของใครของมันไม่เหมือนกัน อตอบมาหลายคนนะเนี่ย สิบ สิบห้าคนละเพราะว่าตอนแรกมีลงชื่อก็ประมาณสิบเก้าคนนะครับ หมดเวลาตอบแล้วเดี๋ยวมาลุ้นคำตอบกันนะครับ ตอนนี้ ใครจะเข้าวิน โอเตะเข้าทั้งคู่โอ้โหน้ำเงินเตะสองใบเลยครับ บีก็แต้มต่ำ วัดใจใบสามโอ้แต้มต่ำทั้งคู่เอ้า กลายเป็นพีชนะเฉยเลย โอ้โห เข้า P ครับ รอบที่เจ็ด อ่ะเดี๋ยวไปเช็คก่อนพี่เรา พี่เราจะมาแรงอ่ะวันนี้ แล้วก็พี่ยศพี่ยศก็ใช้ได้ พี่เบส อืมพี่เบสนี่ โอ้โหเพิ่งจะมาถูกตาที่สองเอง พี่ดีด พี่ดีดโอเค พี่บา พี่หนุ่มนะครับ แล้วก็มีพี่บอยสองสองหกแปดเนี่ยวันนี้มีบอยเดียวมาเล่นนะ แล้วก็มีพี่ภูด้วย พี่ภูพี่ภู โอ้โหอ่ะประมาณนี้อ่ะรอบที่เจ็ด ต่อไปเป็นรอบที่แปดครับ ใกล้ละ ใกล้จะได้บทสรุปแล้วนะครับรอบที่แปดครับตอบมาเลย โอ้แต่ที่ดีใจนะเนี่ยบางคนเนี่ยถูกน้อยนะแต่ก็ยังเล่นต่อกันให้จบเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่แหละสปิริตครับผมชอบมากเลย คือรู้ทั้งรู้ว่าอาจจะไม่ได้รางวัลแล้วไม่ติดหนึ่งในสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังเล่นต่อให้จบเหมือนกับแบบ เออสู้กับตัวเองนะว่าสิบเกมเนี่ยจะถูกสักกี่เกม ดีดีดีแต่ว่าพี่ๆที่เข้าเล่นตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับเล่นกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าบางคนก็ ไล่ล่าไงจะมาล่าเอารางวัล หนึ่งพัน ตอน สิ้นเดือนครับ จากจริงนะครับเพราะว่ามีเพราะว่าผมให้ไปแล้วเดือนที่แล้วมกราคม นิลินนะได้ไป แชมป์เก่า อ่าออกพีฮะ พีชนะ อ่ะเดี๋ยวเช็คชื่อก่อน ใครที่ตอบพีไปบ้าง พี่ดีด พี่บา พี่ปาย แล้วก็มา พี่ภูนะครับ พี่เบส อ่านิลินอ่าถูกเหมือนกัน แล้วก็มีพี่ยศนะตอบถูกที่ตอบพีพี่เท่ด้วย ตอบพีโอเคอ่ะก็หลายคนนะเนี่ย แปดคนนะครับที่ตอบถูกนะฮะ โอเคต่อไปรอบที่เก้านะครับแหมมันก็ใกล้เข้ามาทุกทีละ ตอนนี้เขาไพ่เนี่ยเหมือนจะออกสลับ เออปิงปอง สลับจริงด้วยเอ้ยไม่สลับแล้วตัดเข้า พีละ อ่ะแล้วแต่นะเลือกกันเอาเองนะครับ พี่เท่นี่ก็จะมาตอบแบบช่วงท้ายๆหน่อย อาจจะ ดู ทิศดูทางอะไรเงี้ย มาหมดเวลารอบเก้า นะเดี๋ยวลุ้น ลุ้นหน้าไพ่กันนะครับ โอ้แดงมาหน้าเก้าเตะไหมไม่เตะนะโอ้ยสองสองเท่ากัน โอ้แต่พอสู้ใบสามเข้าที่ฝั่งแดงครับแบงเกอร์ B ชนะไปอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อน B ชนะนะครับก็จะเป็นพี่หนุ่ม ยิ้มหวานได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม ปายได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ พี่เราได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม แก้วก็ได้เหมือนกัน จอร์จได้เพิ่มหนึ่งแต้ม พี่เบส โหรอบนี้ตอบ B กันเยอะนะ มีพี่ยศนะได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม อ่ะนิลินก็เหมือนกันนะครับได้เพิ่มหนึ่งแต้ม พี่ภู อ่ะพี่เสก แล้วก็พี่เท่ โอ้โห เข้ากันเยอะเลยนะรอบนี้ รอบที่เก้าเนี่ย อ่าต่อไปรอบที่สิบครับ รอบสุดท้ายแล้วครับดูว่า จะมีใคร ได้เฮกับรอบนี้ไหม โอเค ไป ดูว่ารอบนี้นี่ตอบอะไรกันเข้ามาเยอะบ้างเดี๋ยวนะไล่ตั้งแต่ข้างบนนะ P P B P B B B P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  น่าจะน่าจะเอียงไปทางฝั่ง P player เยอะกว่านะ ที่ตอบมาเนี่ย อ่ะลุ้นละรอบสุดท้ายละ มีมาสปอยด้วยนิรินบอกเสมอแง่แง่ หมดเวลาตอบครับ ลุ้นครับ แต้มต่ำทั้งคู่เลย โอ้น้ำเงินไม่มีแต้มโอ้เสร็จครับเข้าที่บังเกอร์ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ใครตอบ B กันบ้าง พี่หนุ่ม เข้าวิน พี่จอร์ด เข้าวิน เบสนะครับเข้าวินเหมือนกัน อ่ะแก้วได้เพิ่มอีกหนึ่ง พี่บาได้เพิ่มอีกหนึ่ง พี่เท่ได้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ โอเค รอบนี้มาเดี๋ยวรอเช็คก่อน พี่เท่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคะแนน พี่บามีหนึ่งสองสามสี่ สี่คะแนนครับ พี่เสกมีหนึ่งสองสาม แล้วก็นิลินมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พี่ปายมีหนึ่งสองสามสี่ พี่เบสมีหนึ่งสองสามสี่ห้า พี่หวานมีหนึ่งสองสามสี่ห้า แก้วมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยโหโดดไปเจ็ดเลยเว้ยแก้ว จอร์ดมีหนึ่งสองสามนะครับ พี่ปายมีหนึ่งสองสาม อ่ะเตยน้อยไม่ได้มาเล่นนะ พี่เปาก็หายเหมือนกัน พี่ดีดมีหนึ่งสองสาม พี่หนุ่มมีหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ พี่เตอร์ก็ไม่ได้มาเล่นนะ พี่ภูมีหนึ่งสองสามสี่ห้า พี่โจไม่ได้เล่นพี่ยศมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หุยน่าจะได้คู่ชิงละ พี่เรามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ย โอ้โหตอบมีเจ็ดอ่ะสามคนครับ อ่ะ เนี่ยแหละสามคนนี้แหละเดี๋ยวมาจัดอันดับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะแท็กเรียกก่อน มีใครบ้าง แก้ว พี่เราแล้วก็มี พี่ยศนะครับ ถูกเจ็ดเท่ากันเลย ภาษาผิด มาเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะ โอเค ดูว่าจะออกอะไร ถ้าออก B ให้จะพี่เราจะได้แชมป์เลยนะ เพราะจะชนะไปเลย โหเสมอ <laughs> เสมอเสมอ เปลี่ยนห้องเดือ อ่ะ มาห้องนี้แล้วกัน ตอบใหม่ ตอบใหม่ อ่า โอเค รอลุ้น รอลุ้น รอลุ้นฮะ ถ้าเกิด B ชนะเนี่ย พี่ยศจะได้แชมป์ไปเลยนะครับ แล้วก็พี่เรากับพี่แก้วจะได้ไปชิงที่สอง แต่ถ้าเกิดออก P เนี่ย พี่ยศก็จะได้ที่สามไปเลย เอา เราเอากันง่ายๆนี่แหละ จะได้จบไวๆนะ จะได้ไปรับเครดิตแล้วไป สนุกกันต่อคืนนี้ อุ้ย ออก B ออก B จริงอะ่ะ โอ้โห พี่ยศได้แชมป์ไปเลย มา สองคนนี้แย่งที่สองครับ ผมก็จะเปลี่ยนห้องนะ อ่ะตอบเหมือนกันอีก เปลี่ยนห้องเลย ไม่ต้องรอ โอเค มาได้ละ พี่เรา B พี่แก้ว P นะ โอเค มันต่างกันแน่นอน รอลุ้นเลย รอลุ้นคำตอบ รอลุ้นคำตอบ ออกอะไร อ้าว ออก B ฮะ อ่ะแล้วก็แก้วเป็นที่สาม อ่ะโอเคครับนี่ก็บทสรุปนะครับเกมทายไพ่บาคาร่า ในการเล่นครั้งที่แปด นะก็ได้บทสรุปแล้วนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเล่นแบบนี้นะครับแอดไลน์เข้ามานะ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปละ ก็มันจะมีกิจกรรมเป็นประจำอยู่แล้วนะมาเข้ากลุ่มกันนะครับไม่นอกจากกิจกรรมบาคาร่าแล้วก็มีแบบโชว์สลิปลุ้นโบนัสนะมีกิจกรรมกล่องสุ่มแล้วอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเข้ามาเป็นสมาชิกเดียวกันในกลุ่มของเรานะครับ DPM168 นะครับโอเคคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Sitting I stare, live on a wing and a prayer. Swear like my vision impaired.